ลูกเตะ All New สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับท่านผู้ชมแหมมียี่สิบห้าด้วยนะ <laughs> มี All New ด้วยอ่าเดี๋ยวมาดูทุกวันนี้ แบบใหม่เป็นยังไงเนาะ ทุกอย่างนะครับงานทุกอย่างก็ยังคงตัดเลเซอร์เหมือนเดิมนะครับอ่านี่นะสิ่งที่จะได้ไปนะครับ มีคันยกนะครับท่านผู้ชม มีบูชนะครับบูชตัวนี้นะครับ แล้วก็มีน็อตน็อตจิกนะครับตัวนี้นะครับ ก็มีเบรก ชุดเบรกนอกนะครับนี่แล้วก็เป็นขาเบรกนะครับท่านผู้ชม แล้วก็มี อันนี้นะ เป็นตัวดันขาลูกเตะนะครับ แล้วก็มีชุดวินนะครับ อันนี้เป็นวิน หน้าแปดนะครับพร้อมเบรกนอกอันนี้ผมใส่บูทไปแล้วนะอ่า บูทกับวินมันสามารถแยกกันได้นะครับแล้วก็น็อตจิก อ่าแล้วก็มี ตัวนี้นะครับเป็นแผ่นที่อยู่ใต้โครงเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้จะเป็นรุ่นของสยามพัดเอกนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้นะ จะหลายชิ้นมากนะครับ แล้วก็ จะเป็นตัวนี้ ตัวก้านนะครับตัวก้านชัก อ่ามันจะมีตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนาะผมจะใช้เป็นของบางนานะครับนี่นะ ตัวยี่ตัว All New ยี่สิบห้าก็ที่แปลกขึ้นมาคือที่เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะเป็นตัวนี้เนาะจะเป็นเกลียวปรับแขนนะครับ จะเป็นเกลียวปรับแขนอย่างกันนี้นะ เมื่อก่อนนี่ผมจะใช้เป็น เป็นตัวนี้ตัวเดียวเนาะแล้วก็เป็นก้ามปูตัวนี้นะครับยิงตรงเข้ามานี่เลยเนาะ เวลาเราจะปรับตั้งสายพานทั้งทีนะท่านผู้ชมเราต้องถอดน็อตตัวนี้นะมันจะมีน็อตร้อยตัวนี้เข้ากับ อ่าเข้ากับตัวนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะ คือเราถ้าเกิดเราจะปรับตั้งสายพานให้มันตึงให้มันหย่อนเราก็ต้องถอดน็อตตัวนี้ออกมานะครับแต่ว่าตัวใหม่นะท่านผู้ชม ตัวใหม่คราวนี้ไม่ต้องไม่ต้องถอดตัวนี้แล้วเพียงแค่หมุนเอาตรงนี้เลยนะครับเดี๋ยวจะคลายน็อตตรงนี้เนาะ มันจะเป็นเกลียวย้อนสองฝั่ง คราวนี้เราก็บิดอย่างนี้ได้เลยนะครับนี่นะ ปรับ ความตึงความหย่อนของสายพานนะครับปรับเอาตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ ล็อกน็อตตัวนี้เข้าไปนะครับนี่นะ สะดวกสบายนะครับท่านผู้ชม แหม <laughs> ชุดนี้ก็ สี่พัน นะท่านผู้ชมมา หลายคน ยังไม่รู้ราคานะครับชุดนี้ สี่พัน นะครับอุปกรณ์ก็จะมีเยอะมากครับ มีหลายชิ้นมากนะครับ เป็นสิบมั้งเนี่ยนะนับดูก่อนนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด ใส่ได้ทุกรุ่นนะครับสำหรับสยามเนาะสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปใส่ให้ดูนะครับท่านผู้ชม